สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับคันคายชาแนลครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าครับ มาหาหน่อไม้ หม่องใหม่ครับพี่น้อง แม่นหม่องเก่า มาเบิ่งว่ามันมีบ่ เข้ามาก็มีก็เลยว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าฝนตก 2-3 มื้อแล้วครับ เข้ามามื้อนี้มาผู้เดียวครับ เข้ามาในป่าในดงครับ มาผู้เดียวครับพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่ครับ นี่ครับพี่น้อง หน่องามๆ ครับ สองสามหน่อ เข้าป่าเข้าดงครับ ไผ่หนามก็มีครับพี่น้อง แต่ว่าไผ่หนามยังบ่เกิดครับ ขาวๆ งามๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ งามบ่ครับ เบิ่งต่อเลยครับ อีกสองหน่อพี่น้อง ผมสิได้หลายปานใด เข้ามาเห็นจังซี่กะพอได้อยู่พี่น้อง น่าสิได้แกงอยู่ครับมื้อนี้ เข้ามาไม้ใหม่ นี่ครับ หน่องามๆ มาผู้เดียวครับ นี่ มาไม้ใหม่ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งกันต่อเลยครับ โอ้ กำลังป่งหน่อยๆ ครับ บ่อวบ บ่เอานะครับ เดี๋ยวไปหากอใหม่ นี่ครับพี่น้อง หน่ออวบๆ ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ อวบแฮงหน่อนี่ เอากันเลยครับ หน่ออวบๆ ครับ นี่ครับ งามๆ ครับพี่น้อง หน่อนี่จักเขาเอิ้นหน่ออีหยังเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันมีขน แต่หน่อมันงามอยู่ครับ หน่อมันใหญ่ดี อวบดีครับ นี่ครับ งามๆ อวบๆ ขาวๆ เลยครับ ต่อเลยพี่น้อง เนี่ยครับไผ่หนาม กอมีแต่กอใหญ่ๆพี่น้อง แต่ว่ามันยังบ่ทันขึ้นครับ มันขึ้นแต่อยู่ทางลุ่ม เทิงนี่มันบ่ขึ้น เพราะว่ามันบ่มีร่องน้ำผ่านนะครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง หน่อหนามครับ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆอวบๆพี่น้อง หน่อหนึ่งอยู่ทางพู้น หน่อหนึ่ง หน่อน้อยๆ เอาครับ เอาคือเก่าครับ มันกำลังขึ้นพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเอ้ย งาม หน่อหนามครับ หน่อนี่ โอ้ย หนามกะบ่หลายครับ บ่หลายคือไม้เก่าครับ หนามก็มันห่างๆ นี่ครับพี่น้อง ใหญ่บ่ครับ ใหญ่เนาะ ใหญ่ๆครับ ไปเบิ่งหม่องใหม่ครับ ไปหาเบิ่งหม่องใหม่พี่น้อง เห็นแล้วครับ อยู่ในๆครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ งามๆเลยครับ เดี๋ยวสิเข้าไปเอาครับ ทางน้ำครับ น้ำกะหลาย ก่อนมีน้ำหลายแท้ เออ เข้าได้ง่ายบ่เนาะ น้ำคือมาหลายแท้ ตัดน้ำก่อนพี่น้อง เขายากครับ นี่แต่น้ำ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง งามบ่ครับ งามเนาะ กำลังขึ้นเลยครับ ไปหากันต่อเลยครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆ เดี๋ยวสิมุดเข้าไปเอาครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ ครับ โอ้ พี่น้องทางกว้างทางไกล ไหนน้อ มีหน่อไม้เก็บแล้วบ่น้อ แต่ว่าเห็นเพิ่นลงทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดนะครับพี่น้อง แต่ว่าทั้งพี้เห็ดยังบ่ทันขึ้นครับ ถ้าขึ้นนี่รับรองว่าป่าแตกแท้ครับ อยู่ไสก็มาเบิด พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันครับ หน่อใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยวสิตัดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเคลียร์หนามออกก่อน บ่ได้ หนามหลายครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับกำลังออกคือกันพี่น้อง หน่อน้อยๆ หลายอยู่ครับ บ่ได้เข้าป่านี่มาเป็นเดือนแล้วพี่น้อง ลองเข้ามาเบิ่ง ฝนตกสองสามมื้อก็เลยลองเข้ามา เกิดอีหลีครับพี่น้อง โชคดีไป เข้ามาก็ได้เก็บ โอ้ อวบๆ ใหญ่ๆ จังซี่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มคือสิคัก นี่ครับพี่น้อง หน่อหนึ่ง หน่อน้อยๆ ขี้ดินโอบอยู่นี่พี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เออ มาผู้เดียว บ่มีคนถ่ายให้ มันก็สิสั่นแน่ครับ พอดีพองามครับ นี่ครับ หน่อน้อยๆ หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่เอาดอกครับ เอาไว้ให้มันใหญ่ให้มันขึ้น เป็นกกเป็นลำมันเนี่ย สองหน่อ สามหน่อ พูนอยู่พูนครับ บ่เอาดอกพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ่งหน่อใหญ่ๆ อวบๆ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มกัน พอแล้วครับพี่น้อง หน่ออวบๆ บ่อวบปานใดครับ พอได้ครับ กำลังโผล่ดิน นี่ครับ หน่องามเติบอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นพอดีเลย โอ้ ปวกก็ขึ้นครับพี่น้อง ว่ามีแต่มด ปวกก็ขึ้น โอ้ ขาวแฮงพี่น้อง ดินมันโอบ นี่ครับ ดินมันโอบขาวเลยครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำ สิขาวกว่านี้แล้วครับ จุนพูนเลย พ้ออีกแล้วหน่อหนึ่งครับ บ่มีขี้ดินโอบซ้ำครับ ป๊าด คือใสแท้หน่อนี่ นี่พี่น้อง ใสอย่างงามเลยครับ โอ้ ใสงามแท้ บ่มีฮอดขี้ดินโอบพี่น้อง โอ้ย ยากเนาะ หน่อนี่ มีดเริ่มสิบ่เข้าแล้วพี่น้อง เอายากแน่ นี่ครับ มีดเริ่มสิบ่เข้าแล้ว เอายากแน่ คือว่าตัดถึกหม่องแข็งมันบ่จัก พ้ออีกแล้วครับ หน่อหนึ่ง ใหญ่เติบอยู่ กำลังโผล่ดิน เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ กำลังโผล่ดิน ดินโอบอยู่ เห็นบ่พี่น้อง มื้อวานครึ้ม เฮ็ดงานครึ้มดีครับ มื้อนี้ออกมาหาหน่อไม้ ปาดโธ่ ฮ้อนฮ้อนมาเนี่ย นี่ครับพี่น้อง งามๆ ครับ หน่อใหญ่ๆ อวบๆ หน่อไม้ส้มพอดีเลยครับ หน่อกำลังโผล่ดินหลายอยู่พี่น้อง เขาเอิ้นอิหยัง หน่อนางดินบ่ บ่ฮู้จักภาษาเอิ้นนำเขา แต่ว่าบ่เอา เลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆ อะพี่น้อง ที่มันโผล่มาส่ำคืบส่ำคืบนี่แหละครับ เห็นแล้วหน่อหนึ่ง มันก็หลายอยู่ นี่ครับพี่น้อง เขานำเหง้า เขานำกอจังซี่แหละครับ เมื่อยอะบาดนี่ หน่อไม้หลายกะเมื่อย บ่มีก็อยากได้ นี่แหละความอยากได้ของคนเนาะพี่น้องเนาะ เอาสู้ ไคอยู่ หนามบ่หลาย มันเป็นโพรงข้างล่าง หนามบ่หลายก็เลยได้เข้าได้ง่ายอยู่ โอ้ย อ่อนๆ เลยพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยัง หน่อนางดินนี่ละมั้ง เห็นเขาเว้าอยู่ งามๆ ครับ แต่ว่ามันติดขี้ดินครับ มันเบิ่งอาจสิสกปรกแหน่จักหน่อย ไปหาต่อเลยครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อน้อยๆ สิเอาอยู่ครับจังซี่ ใกล้สิเบิดหม่องหาแล้ว พูนอีกหน่อหนึ่งพี่น้อง พูน สิเอาจังใดบ่ สิมุดไปจังใดบุนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ ผมพยายามหม่องใดก็อยู่หม่องหั้นละ งาม โอ้ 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 โอ้ย เบิดละหลัง โอ้ย น้อยโพด บ่เอาดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิมุดไปเอาตัวพูนครับ เบิ่งว่ามันสิมุดได้บ่ ลองเบิ่งครับ สิมุดเข้าไปเอาเบิ่งว่ามันสิเอาได้บ่ หนาม โอ้ย บ่ถึงดอกพี่น้อง ยื้อไกลโพด โอ้ บ่เอาดอก นี่ก็หน่อน้อยโพด ไปเบิ่งกอใหม่ครับ มันอยู่ไกลโพด มันสิได้นอนเมบเอา ก็เลยบ่เมบครับ อันตรายครับ เดี๋ยวเฮาสิย่างออกไปหาไปเรื่อยๆ ครับ จนพ้อทางออกเมือพุ้นครับ หาไปนำทางออกเมือพุ้นครับ ไปครับ ออกหาไปหม่องทางออกเมือแล้วครับพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ ได้ก็เอา บ่ได้ก็เมือ เบิดหม่องหาแล้วครับ มีแต่หน่อน้อยๆ เอาไว้ ลางเทื่ออาทิตย์หน้าสิได้เข้ามาอีกครับ นี่บ่เอาดอกพี่น้อง มันเต็มตาแล้วครับ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆ อวบๆ นะครับ เออ ใหญ่แฮง คันบ่เต็มตานี่เอาแท้พี่น้อง กอไผ่มีแต่กอใหญ่ๆ เด้นี่ หน่อไม้นี่กำลังออกพี่น้อง นี่ครับ หน่อไม้อีหยังก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่ากินได้ เอาไปกินได้เบิดละครับ เอาไปหลายเที่ยวแล้ว กำลังออก อาทิตย์หน้าน่าสิออกหลายกว่านี้ครับ ผู้ใดมัน เตรียมเอากระสอบปุ๋ยมาใส่โลดพี่น้อง มื้อนี้เต็มตาแล้ว สิได้ออกจากป่าแล้วครับ ทางเมียล่ะ โชคดีที่มันบ่หก ฝนหนักๆ เบิ่งบ่จืดเลยพี่น้อง หกแฮง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง เริ่มสิประมาณเที่ยง ยุงก็หลาย บ่ได้ทายากันยุงมา มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แล้วครับ หน่อไม้ พวกหน่อไม้ สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่ สู่หมู่แกงกินแหน่ นี่ครับ หน่อไผ่น้ำครับ ไผ่น้ำป่า ได้ก็หลาย ได้เต็มตานี่แหละครับ ส่ำนี้ก็พอ เดี๋ยวเอาไว้ให้ผู้อื่นเขากินนำแหน่ เมื่อยแล้ว หิวข้าวแล้ว เที่ยงกว่าๆ แล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ และอย่าลืม กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป เข้าป่าเข้าดง หาแนวอยู่แนวกินในป่าในดง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง